สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูการจัดระเบียบตู้เย็นในแบบของปอยกันค่ะ ตู้เย็นอันนี้ปอยเพิ่งซื้อมาไม่นานนะคะ ยังมีของไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ อย่างแรกมาดูที่ด้านหน้าตู้เย็นกันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าตู้เย็นอันนี้จะเป็นกระจกนะคะ จะติด magnet ไม่ได้ค่ะ เราก็เอาพวก magnet เนี่ยมาติดไว้ที่ด้านข้างตู้เย็นแทนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องจับเวลาเวลาทำอาหารนะคะปอยซื้อจากร้าน100 เยนไดโซที่ญี่ปุ่นค่ะ น่ารักดีนะคะ มีสีชมพูแล้วก็สีขาวรูปกระต่ายค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่เปิดขวดนะคะ ปอยเอาป๊อปปี้น้องคลายเบบี้มาติดไว้ที่ด้านหน้าค่ะ ดูน่ารักดีนะคะ แล้วก็สุดท้ายอันนี้เป็นที่วัดอุณหภูมิค่ะ ทีนี้มาดูที่ด้านในตู้เย็นกันเลยนะคะ เริ่มจากช่องธรรมดาก่อนนะคะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่ปอยจะจัดระเบียบตู้เย็นด้วยพวกกล่องอาหารต่างๆนะคะ ชั้นล่างสุดจะเป็นชั้นวางผักค่ะ ปอยเอาใส่กล่องอาหารขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ต่อมาชั้นนี้ปอยจะวางพวกน้ำต่างๆค่ะ สำหรับกระป๋องน้ำขวดน้ำเนี่ยปอยเอาใส่ถาดพลาสติกแบบนี้นะคะ หยิบใช้ง่ายดีค่ะ แล้วก็ทำให้ดูเป็นระเบียบด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นพวกน้ำกระป๋องของอีเกียนะคะ พีชโซดา เลมอนโซดา แล้วก็อันนี้เป็นชาขาวเก๊กฮวยค่ะ อันนี้ปอยชอบมากนะคะ ส่วนทางขวาอันนี้จะเป็นถาดของร้านนิโทริค่ะ ปอยเอามาใส่พวกโยเกิร์ตแล้วก็ยาคูนะคะ แล้วก็ถัดมาชั้นนี้ก็เป็นพวกอาหารต่างๆค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไส้กรอกชีสลูกชิ้นข้าวนะคะ เอาใส่กล่องไว้ดูเรียบร้อยดีค่ะ นี่ค่ะ ชั้นบนก็มีพวก มีส้มตำด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นกล่องเอาไว้เก็บเนยค่ะ เก็บพวกอาหารใส่กล่องแบบนี้ดูเรียบร้อยดีนะคะ นี่ค่ะ เปิดตู้เย็นเกิน1นาทีร้องเตือนขอปิดก่อนนะคะ ปิดแล้วก็เปิดใหม่นะคะ ทีนี้มาดูที่ประตูตู้เย็นกันบ้างค่ะ ชั้นล่างสุดก็จะวางพวกน้ำต่างๆนะคะ มีน้ำส้มเป๊ปซี่ น้ำวิตามินค่ะ แล้วก็ชั้นถัดมาวางน้ำเปล่านะคะ แล้วก็นี้เป็นชาเขียวมะลิที่ปอยชงไว้ค่ะ เอามาแช่เย็นดื่มชื่นใจดีนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกซอสเครื่องปรุงต่างๆ น้ำสลัดนะคะ นี้เป็นกล่องคอสเมติกแต่ปอยยังไม่ได้ใส่ของอะไรค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเนยแบบหลอดนะคะ ของจุกจิกอื่นๆเนี่ยปอยจะใส่กล่องเอาไว้ค่ะ แล้วก็ชั้นบนสุดจะเป็นที่วางไข่นะคะ นี่ค่ะ ช่องธรรมดาก็มีประมาณนี้นะคะ ต่อมามาดูที่ช่องฟรีซกันค่ะ ช่องฟรีซก็มีของไม่มากนะคะ จะมีแค่ที่ทำน้ำแข็งค่ะอันนี้ แล้วก็ไอติมปีโป้นะคะ ปีโป้ไปก็ใส่ถาดของนิโทริแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ใกล้หมดละ เดี๋ยวต้องซื้อมาเติมนะคะ ด้านบนอันนี้จะเป็นเนื้อหมูค่ะ ใส่ไว้ในกล่องนะคะ นี่ค่ะสำหรับไอติมที่ปอยชอบจะมีรสมอคค่าอัลมอนด์ฝัดนะคะ อันนี้เป็นรสโปรดเลยค่ะ แล้วก็จะมีบลูเบอรี่ cobbler แล้วก็สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ เวลาซื้อ1แถม1เนี่ยปอยชอบซื้อมาตุนเอาไว้ค่ะ เอาไว้ทานหลังอาหารอร่อยดีนะคะ ค่ะสำหรับช่องฟรีซก็มีประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ปอยชอบทานไอติมค่ะ มีซื้อที่ตักไอติมติดไว้ด้วยนะคะ อันนี้เล็กๆน่ารักดีค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับการจัดระเบียบตู้เย็นในแบบของปอยค่ะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ